สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel PakapongZa ในคลิปนี้เราจะอยู่กับ Gemma Open Models ครับ อย่างที่เห็นนะตอนนี้ทาง Google DeepMind ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น Gemma Team ครับเขาได้ปล่อยตัวโมเดลที่เป็น Open Source ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Gemma ครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างลองไปดูกันฮะอืม มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า Gemma Benchmark ครับ ก็คือพบว่าตัวเนี้ย Gemma มันออกมา สอง ตัวครับ เป็นเวอร์ชันของ เจ็ด billion กับ สอง billion นะฮะ ไอตัวที่เป็นไฮไลท์นี่แหละนะครับ เราก็มาเทียบกันตัวของ Benchmark เอ็ม เอ็ม แอล ยู นะ ก็บอกว่าเออถ้าเกิด เจ็ด billion เนี่ย ตอนนี้ก็คือดีที่สุดแล้วในบรรดา Open Source นะครับ ไอ้แก๊งที่เขามาเทียบกันก็คืออย่าง Mistral ก็ Open Source เหมือนกัน แล้วก็ Llama ทู ก็ Open Source เช่นกันนะฮะ อันเนี้ยสิ่งที่ผมสนใจอยู่ก็คือตัวเนี้ยครับ คือ Gemma สอง billion performance มันก็โอเคเลยนะเขาว่าโอเคนี่นี่มันแบบมันก็อาจจะแบบน้อยกว่า หกสิบสี่ ใช่ไหมครับ แต่มันก็แบบอยู่ในระดับที่มันเทียบเท่ากับตัวของ Llama ทู เจ็ด billion เลยนะ ประมาณนั้นครับ ก็เออเราน่าจะได้เห็นเทรนด์พวกแบบโมเดลที่เป็นตัวเล็กๆ แต่ก็มีประสิทธิภาพที่พอสูสีพอสู้ได้ประมาณนี้ครับ เริ่มเห็นเทรนด์ประมาณนี้มาแล้วนะฮะ ทีนี้เราลองไปดูต่อไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับว่าสำหรับตัวของ Gemma ที่เป็น Technical Report เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ก็คือเป็นรุ่น Lightweight นะนะครับ ที่บอกว่าขนาด Lightweight นะ ก็ยังเป็น state of the art ครับ ก็คือเหมือน performance เนี่ยแบบเด็ดดวงเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมา สอง เวอร์ชันครับ เป็น สอง billion กับ เจ็ด billion นะครับ ก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็บอกว่าเคลมว่าตรงนี้มันมันมันดีแล้วนะฮะ ก็เขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับ Gemini เลยนะครับ แต่เนี้ยมาเป็น Open Source นะครับ อืม ไปต่อตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอ้โห Color Code นี่คือเด่นชัดมาก ๆ เลยครับ แล้วก็เลือกมาแค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะฮะ ก็มาเปรียบเทียบดูในหลาย ๆ benchmark เรียกว่าเป็นกลุ่มของ benchmark แล้วกันครับ ว่าเป็น question answering เป็นยังไง reasoning แล้วก็ math science แล้วก็ coding เป็นยังไงบ้าง สังเกตตัวสีเขียวนะครับ สีเขียวจะสื่อถึงในตัวโมเดลชุดนี้ที่ของใหม่ที่เขาพยายามนำเสนอครับ ชื่อว่า Gemma นะฮะ ก็อืมมันก็ไม่ได้แย่นะ ดูดิ อย่างนี้คือดีสุดเลยดีสุดเลยประมาณนั้นครับ อันนี้ก็บอกสเปคของโมเดลครับว่ามี dimension เป็นยังไงบ้าง layer เท่าไหร่ dimension ต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับ ก็เป็นตัวอย่างของ open source แล้วกันครับ ที่บอกทุกอย่างเลยนะฮะ embedding parameters ต่างๆนะครับ แล้วก็ model architecture ใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้จะใช้ตัวของ multi query attention นะครับอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเป็น เจ็ด billion ครับ จะใช้ multi head attention ด้วยนะฮะ ตัวนี้เราก็มี embedding ต่างๆเนี่ยครับ คือผมก็ยังไม่ได้ไปอ่านละเอียดนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้จักมันก็จะ skip ไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เขาบอกมานะฮะ แล้วก็ training dataset ที่เขาใช้ตอนนี้ครับ ก็อังกฤษมันส่วนใหญ่นะครับ ก็ภาษาไทยก็อดใจรออีกสักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าตัวนี้จะใช้เทคนิคเดียวกันกับ Gemini นะครับ แต่ก็ตัวของ Gemma ก็ไม่ได้ไปโฟกัสอยู่ที่จะ attack ตัวของ multimodal นะ ก็จะสนใจไปที่ modality เดียวก็คือ text นั่นเองนะฮะ ก็มีอะไรอีกใช้ sentence piece tokenizer แล้วก็มีการ filtering ต่างๆ เพื่อคัดกรองคุณภาพของ training dataset ครับ ให้แบบขอตัวเด็ดๆ มามา train อย่างเดียวเท่านั้นนะนะครับอืม แล้วก็มีการทำ instruct tuning ด้วยก็คือว่าใน สอง สอง โมเดลที่เป็น สอง billion กับ เจ็ด billion ตัวนั้นนะครับ ก็มาทั้ง pre-train แล้วก็มาทั้ง fine tune เลยนะฮะ ก็คือใส่ไปตั้งแต่ supervised fine tuning แล้วก็มี R L H F ที่มาเสริมทับให้เพิ่มความเรียกว่าไงดี เพิ่มประสิทธิภาพของตัว Gemma นะครับ ก็น่าจะปกตินะครับ ก็มีเตรียม S F T เตรียมทำ filtering ทำ R L H F ต่างๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในในใน format ที่เขาใส่เข้าไปครับ จะเห็นว่าจะมีเหมือนแบบ bracket ต่างๆ ที่สื่อถึงตัวของตัวเริ่มของประโยค แล้วก็ตัวจบของประโยคประมาณนี้ครับ แล้วก็มี turn ต่างๆ ว่าอันนี้คือ user อันนี้คือโมเดลนะ ประมาณนั้น แล้วก็ไปทำ evaluation ต่างๆ ครับ เพื่อ test ดูว่า performance ที่ได้จาก logic ประมาณนี้ใน architecture ที่ที่ propose ไปอ่ะ มันดีขนาดไหน เรามาโฟกัสอยู่ที่ Gemma แล้วกันครับ ตอนนี้เหมือนเขาเทียบคู่กันกับตัว Llama ทู กับ Mistral ครับ ก็ Mistral เนี่ยผมยังไม่ได้พูดถึงแต่ Llama ทู มีพูดถึงไปแล้วแหละนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้สำหรับของ Gemma ตัวเนี้ยครับ ก็ตัวหนามันจะไปกองซะส่วนใหญ่อยู่ที่ Gemma เจ็ด billion นะครับ แต่ผมอะโดยส่วนตัวนะผมผมไปสนใจในคอลัมน์ของ สอง billion ซะมากกว่าครับ เพราะว่าเออ performance มันมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะนะครับ แล้วก็พอสูสีกับ เจ็ด billion เลยด้วยซ้ำซึ่งถ้าเกิดมาสูสีอย่างนี้ เอ้าทำไมเราไม่ใช้ สอง billion แบบหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ยิ่งเยอะยิ่งดีแหละครับ แต่มันก็ require more resource นะครับ อืม มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นประเด็นของการจดจำนะครับว่ามันสามารถจำ training dataset ได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้เขาเลยมาลองดูครับว่ามันจะจำได้ขนาดไหน ผมจะอธิบายไงดีคือว่าก็ลองตั้งต้นด้วยเหมือนกับว่าบางบางคำครับ เขาคิดประมาณ ห้าสิบ คำ ห้าสิบ โทเค็นประมาณนั้น เราให้โมเดลมัน generate ต่อมา แล้วเกิดว่ามันดันไป generate ที่เหลือเนี่ยประมาณสักช่วงหนึ่งครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่โทเค็นนะ แล้วในเซตเนี้ยมันดันไป match พอดีกับ training dataset เลย ก็คือจะนับว่าตรงเนี้ยมัน exact match นะนะครับ แล้วก็นับเปอร์เซ็นต์ว่ามัน match เท่าไหร่ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับ Gemma ทู billion กับ เจ็ด billion ตัวเนี้ยโอ้โห เปอร์เซ็นต์การจดจำเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองครับ เทียบกับตัวของ PaLM ทู small คือเขาพยายามจะเทียบตัวที่โมเดลมันไซส์เดียวกัน แล้วก็ไปเทียบกับ PaLM ทู small แทนนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่า PaLM ทูเนี่ยเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่จะสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยผมต้องชื่นชมคนทำ visualization ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าคือเราจะทำให้ความแตกต่างของ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ หนึ่ง เนี่ย มันแตกต่างเวลาที่ represent ออกมาเป็น bar chart ขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือเปลี่ยนของ y axis เนี่ยให้เป็น log scale แทน มันจะได้แบบดูแตกต่างกันเยอะขึ้นครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคอนเทนต์ที่มาจากเว็บนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบ overall เลยนะครับ ก็คือมันก็ จดจำได้พอๆกันครับ ประมาณที่หนึ่ง หนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์คำถามคือสาเหตุที่ทำไมเราต้องสนใจตัวจดจำด้วยว่ามันมันจำ training dataset ได้ดีขนาดไหน เพราะว่ามันจะมีบางเหตุการณ์ที่มีคนพยายาม prompt ให้มันคายตัวของ training dataset ออกมาให้ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดมันคายออกมาแล้วตัวนั้นอ่ะมันเป็น personal data ก็เรียกว่าบรรลัยเลย <laughs> ก็รุนแรงอยู่พอสมควรครับ ทีนี้เขาเลยมามาเหมือนกับว่าดูว่าเออแล้วแล้วในแง่นั้นอ่ะในเออเรียกว่าใน data set ใน source ต่างๆเนี่ยครับที่เอามาเนี่ยมันมี personal data อยู่นะ แล้วลองมา test ดูว่าจดจำ personal data แล้วมันสามารถเหมือน response กลับมาที่เป็น exact match ได้ขนาดไหนครับ ก็จะพบว่าเออ rate มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเขาเลยบอกว่าวางใจได้เลยที่จะใช้เอ่อ Gemma ของเรานะครับ เพราะว่ามันมี rate ที่ต่ำมาก ๆ เลยในการที่จะพ่นตัวของ personal data ออกมานะครับ แล้วก็มันจดจำตัวของ web content อะไรได้ไม่ค่อยดีหรอกหรือว่า all content อะไรก็ตามครับ ประมาณอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง ก็คือเรียกได้ว่า training dataset ที่ใส่เข้าไปนะครับ มันเอามาใช้เพื่อเรียนรู้โครงสร้างทางภาษาเท่านั้นเอง แล้วมันก็พร้อมที่จะ generalize สำหรับตัวของ input text ที่รับเข้ามาจาก user นะครับ อะไรจะดีขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น benchmark ต่างๆนะครับ ที่เทียบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะในแง่ของ safety นะครับอ่าก็มาดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างก็มันก็ Mistral มันก็ยังพอพอได้อยู่นะอย่างอย่างเช่นอันนี้ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ อันนี้เทียบกัน อ๋อ อันนี้ก็ เก้าสิบสอง มันต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น โอเค โอเค ก็ไม่ได้แย่มากสำหรับ Gemma ครับ อืม อ๋อ อันนี้เขาเทียบกันด้วยนะครับ นอกเสียจากว่า exact match แล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ จะเป็นเหมือน approximate จะเหมือนกับว่าไอ้ตัวโทเค็นที่โมเดล Gemma เนี่ยมัน generate ออกมานะครับ ให้ดูว่า similarity ของมันเนี่ยมันไม่เกินค่าบางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดไม่เกินเนี่ยก็ถือว่าเออ มันยังมี meaning ที่คล้ายคลึงกันอยู่ครับ ก็ถือว่าเออ มันยังเหมือนกันนะ ก็มาวัดก็พบว่าเออ มันก็จะสูงขึ้นมานิดนึงครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือว่าถ้าเกิดเราลองมาดูตรงนี้ในแต่ละ data source ตรงเนี้ยครับ เออ มันขึ้นไปถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ แล้วประเด็นคืออย่างอย่างเช่นตัวสอง billion ตัวเนี้ย multilingual มันมันหายไปเลยมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ตัวนี้อันนี้ยังพอมองเห็นบ้าง อันนี้มันก็เลยเริ่มกลับมาสงสัยแล้วว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัวที่เราคิดว่าเป็น all data set เนี่ยที่ all content เนี่ยที่มันกลายเป็นเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยครับมันเกิดจากการที่ว่ามันมี data source ที่หลาย ๆ อันที่มันเข้าใกล้ศูนย์แบบนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าแบบด้วยไซส์ที่ไปเอามาจากซอสนั้นๆเนี่ยมันน้อยด้วยแล้วเราเอามาคิดเป็นเหมือนค่าเฉลี่ยรวมไปมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค ยิ่งรวมมันก็เลยยิ่งน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นประเด็นในในในกราฟของ memorization ตัวนี้นิดหนึ่งนะฮะแต่อย่างน้อยก็คือเรามีอีกหนึ่ง open source model ให้ได้ลองเล่นกันแล้วนะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งครับ คือว่าภาษาไทยอ่ะมันยังไม่มีการแข่งขันที่คึกคักขนาดนี้นะครับ ก็แบบอันนี้วกกลับมานิดนึงครับก็พูดถึงเรื่อง risk ต่างๆ ว่าเออตอนนี้เราไม่สามารถ prevent bad actors หรือว่าพฤติกรรมต่างๆ ที่มันมาจาก malicious intent ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ concern ตรงนี้แล้วก็บอกว่า future work นะ future work แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดทำเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยครับเออ ถ้าเกิดทำเป็น เอ พี ไอ นะ ก็จะมีเหมือนกับว่าต้องมี filtering method มาใส่แน่ ๆ ไม่ต้องกังวลครับนะฮะ mitigation ต่างๆ ก็ ก็ก็พูดพอตามเป็นพิธีแหละว่าโอเค เราก็ได้มีการ concern ตรงนี้ risk ต่างๆ แล้วก็มีวิธีการในการ mitigate ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็มีอะไรต่างๆประมาณนี้แหละนะ มีอะไรบ้างแล้วก็ going forward จะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ไปตามอ่านก็ได้แล้วกันครับ ประมาณนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวของ Gemma ครับ แล้วเหมือนกับว่าเขาสามารถให้เราไปลองได้ด้วยครับ get started ก็ถ้าเกิดมาตรงนี้มีเพียบเลยครับ Keras PyTorch Transformers ใดๆผมลองกด PyTorch อืม ผมกด new notebook ได้ไหม อืม อ๋อ ต้องมีใส่ consent form ต่างๆ นิดนึงครับ ก็ถ้าเกิดลองไปกดดูเราก็ลองเล่นกันดูได้เลยนะครับ ผมจบไปเท่านี้แล้วกัน <laughs> สวัสดีครับสำหรับ Gemma น่าจะเท่านี้ครับ บ๊ายบาย